เวลา 18:36 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารบุญญาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารเขตพระโขนงในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรสมเด็จพระญาณวชิโรดมเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุลเป็นบุตรของขุนเพ็ญภาชนารมกับนางมั่นบุญทีกุลเกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2463 จบชั้นประถมปีที่ 4 จากนั้นบรรพชาเมื่อปี 2478 ณ วัดสุทธจินดาวรวิหารจังหวัดนครราชสีมาได้ติดตามหลวงปู่กงมาจิระปุญโญออกธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อแสวงหาที่วิเวกต่อมาในปี 2484 ได้อุปสมบทณวัดไทรงามจังหวัดจันทบุรีและได้ติดตามหลวงปู่กงมาเดินธุดงค์ไปยังที่ต่างๆเป็นเวลา 8 ปีและมีโอกาสได้พบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตโดยหลวงพ่อวิริยังได้เป็นอุปถากรวม 9 ปีได้เดินธุดงค์กับพระอาจารย์มั่นเรียนธรรมะอันลึกซึ้งจนได้เผยแผ่คำสอนแก่สาธารณชนในหนังสือมุตโตไทย สมเด็จพระญาณวชิโรดมได้จัดสร้างวัดทั้งในประเทศและประเทศแคนาดาตลอดจนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนโรงพยาบาลวิทยาลัยสงฆ์มหาวิทยาลัยและสถาบันต่างๆมีผลงานการประพันธ์เช่นประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระชีวิตต้องสู้และคุณค่าของชีวิตสมเด็จพระญาณวชิโรดมถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 สิริอายุ 100 ปี 80 พรรษา